หนึ่งคำพูดไปให้น้องๆม.3 นะคะ อยากเท่อยากมีสไตล์นะคะ ให้มาเรียนสายอาชีพกับเรานะคะ เรียนสายอาชีพที่หลากหลายในสไตล์ที่เป็นคุณ บอกพี่ม.6 นะคะพี่ม.6 ถ้า TGAT TPAT A-Level มันไม่ไหว ให้พี่เขาเทใจมาที่เทคนิคสุรินทร์ โอเคไหมคะ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องเป็นคนที่มีความพยายาม ความพยายามอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความอดทนนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่น จึงจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะครูมาพร้อมกับข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัคร นักเรียนนักศึกษาใหม่ นะคะ เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะลูกนะ เราต้องมีข้อมูลก่อนเนาะว่าถ้าเขาจบม.3 เขาจะเรียนต่อระดับไหนได้ ถ้าเขาจบม.6 เขาจะมาเรียนต่อระดับไหนกับเราได้บ้าง นะคะ ถ้าเขาจบปวส เขาจะมาเรียนระดับไหน วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ของเรา เปิดทำการเรียนการสอนกี่ระดับ และหนูตอบว่าวิทยาลัยของเราเปิดสอนระดับที่1คือ
ปวชครับ
และระดับที่2
ปวสครับปริญญาตรีครับ
ปริญญาตรีค่ะ วิทยาลัยของเราเนี่ยเปิดทำการเรียนการสอนกี่แผนกวิชา 11 แผนกวิชาเก่งมาก
มี วิชาช่างโยธาครับแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ครับแผนกช่างยนต์ครับเทคนิคการผลิตครับผมแล้วก็มีช่างก่อสร้างครับมีช่างเชื่อมครับมีช่างกลโรงงานครับแล้วก็มีช่างสำรวจครับมีอิเล็กทรอนิกส์เมคคาทรอนิกส์ครับผมแล้วก็ช่างไฟฟ้ากำลังครับ
ถ้ามีน้องถ้ามีพี่ถามนะคะว่าเทคนิคนะคะรับระดับใดบ้างเราตอบได้แล้วปวช ปวส ปริญญาตรีวิทยาลัยของเรานะคะได้เปิดทำการเรียนการสอนแล้วก็เปิดแผนกวิชาสาขาวิชาที่รองรับความต้องการของตลาดแรงงานนะคะ อีกหนึ่งข้อมูลที่อยากให้ นักเรียนนะคะช่วยไปบอกต่อ ก็คือเรื่องของการติดตามข่าวนะคะประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ของเราก็คือ เฟซบุ๊กนะคะ แฟนเพจให้หนูพิมพ์คำว่าวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะคะก็จะสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลนะคะที่สำคัญและทันต่อเหตุการณ์นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดไม่ตกข่าวสำคัญนะคะตรงนี้ถ้ามีน้องมีพี่นะคะที่ลังเลที่จะศึกษาต่อยังไม่มีที่ศึกษาต่อนะคะก็ฝากบอกต่อว่าวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ของเรายังเปิดรับสมัครนักเรียนระดับปวช ปวส ในรอบโควต้าอยู่นะคะบอกว่าขยายโอกาสนะคะยังไม่มีกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นก็สมัครได้ ยาวๆไปเลยนะคะ